เอาเธอสบายดีอีกทึงหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายมื้อนี้มื้อนี้สิมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับการหางคาดกับหานสิ้นสุดอ่าหลังจากที่เฮาเฮียนผ่านไปเฮียนอ่าเลขกซีวิธีวงลบคูณหารแล้วก็วงเล็วบวงคอแล้วก,ก็เศษส,ส่วนผสมผ่านไปแล้วเนาะมื้อนี้เฮาจะมาลงลึกตึมน้อยนึ่งนะเทคนิคการหางคาดกับหานสิ้นสะุดตัวอย่านนะเฮามาเบิ้งการหางคาดกันโอหน 3, นะันสามได้สองนะเฮามาตั้งเป็นบงังโอ หารสามด้สองสองสามหกหกลบหกเศษเศษศูนย์อ่าดังนั้นคว้หมายจะเข้าใจจะให้เข้าใจก็คือว่าการหารค่ามายคววในได้การหารค่าการหารค่ามาขัวาผลหารต้องปินจำนวนทวนตัวเศษต้องปินศูนย์อ่าวันนี้เปนเรื่องการหารสิ้นสุดวันนี้ตัวอย่างว่า 5, 2, 2, 5. ห้าหารสองได้สองจุดห้าเราทำมาตั้งเป็นบังวันนี้ห้าหารไดสอง 5, 2, เอาสองกันนะได้2องกันสองสองสี่เหลือหนหนึ่งนี้เัายังได้หารต่อเนาะหนี้ัยังได้หารต่อแสดงห่าต้องได้ตื้มศูนย์นจุดขั้นไดห้าห้าสองสิลบสเซศูนดังนั้นการหารชิ้นสุดก็คือผลหารจะเป็นทดสนิยมตัวเซษจะเป็น0ูนย์นังนันต้องใจนแยงเขได้ตัวนี้นะ แล้วเข้ามาหาคาดนี้เวลาเฮียนหอดสันมัธยมจะได้นําใส่จะได้นําใส่ในน่องการหาคาาโดยเฉพาวอ่ะหาคาดตัวเชตต้องเป็นศูนย์นะชื่อคำนี้และอย่าลืมไปเข้าซ่องอาจารย์ kto 789อ่าอย่าลืมกดติดตามให้อาจารย์แน่นะไปเข้าทาง YouTube เริมจงกดไงแล้ววิดีโอต่อไปอาจารย์จะสอนเกี่ยวกับการหาคาดให้2ให้3ให้5ให้เ เพื่อจะได้คำนวณเลขไวขึ้นเพื่อจะได้คำนวณเลขไว้ขึ้นอาเธอคอเข้าขอขอใจเนาะ